หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าตอนนี้มีลูกพีชขายหรือยัง ตอนนี้ลูกพีชในสวนของหมิวนะคะ ยังไม่ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ยังต้องรออีกนิดนึงค่ะ ประมาณช่วงกลางเดือน 8 นะคะ น่าจะเริ่มเก็บได้แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกพีชก็โตวันโตคืนเลยค่ะ ยังไงถ้าเริ่มเก็บเกี่ยวนะคะหมิวจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรอคอยกันนะคะ กลางๆเดือน 8 นะคะ หรือถ้าได้เก็บขายนะคะ เดี๋ยวหมิวจะรีบแจ้งเลยค่ะ จะรีบอัปเดตเลยนะคะ ลูกพีชที่เกาหลีใต้นะคะ มันมีหลายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่พันธุ์เดียว มีหลากหลายพันธุ์ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กๆกรอบๆค่ะ อันนั้นเขาเรียกพีชเหมือนกัน แต่ไม่มีขนนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานค่ะ ส่วนแถวภาคหมิวนะ มันจะเป็นลูกพีชมีขนค่ะ ลูกพีชมีขนลูกใหญ่นะคะ หวานฉ่ำค่ะ แล้วก็จะมีพันธุ์กรอบด้วยค่ะ พันธุ์กรอบลูกใหญ่ค่ะ
น้ำพกสุงาทำสวนลูกพกสุงาก็ลองชิมดูว่าเป็นยังไง หอมอ่อนๆ มีความหอมอ่อนๆ หวานละมุนละมุน เปรี้ยวนิดหวานหน่อย พกสุงานงจัง พีชสวีท พกสุงานงจัง คายานงจัง อยู่ที่ไหนเนี่ย ที่อยู่ พกสุงาเนาะมันก็มีหลายพื้นที่หลายเขต หอมหวาน
สวัสดีค่ะ มาพบกับสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะ วันนี้หมิวจะพามาทำเครื่องเคียงเกาหลีเหมือนเดิมค่ะ ยำแตงกวานะคะ แตงกวาเกาหลีนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูค่ะ โดยเฉพาะเครื่องเคียงนะคะ เอาไปยำก็ได้นะคะ หรือเอาไป เขาเรียกว่าอะไรทำเป็นน้ำซุปเย็นกินช่วงฤดูร้อนก็ได้ค่ะ ทำได้หลากหลายเมนู ส่วนผสมของยำแตงกวานะคะ ก็จะมีหอมใหญ่ แครอท แตงกวา แค่นี้ค่ะ ใส่ต้นหอมเพิ่มสีสันลงไปด้วยก็ได้ค่ะ จะยำแบบยำสดๆเลยก็ได้ หรือจะเอาไปแช่น้ำเกลือก็ได้ค่ะ ทำได้หลากหลายแบบค่ะ ถ้าไปแช่น้ำเกลือก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานมากขึ้นค่ะ หรือเขาเรียกว่ากิมจิแตงกวา แต่ตัวนี้นะคะก็คือยำสดค่ะ ไม่ต้องแช่น้ำเกลือ แค่ล้างแล้วก็นำมาหั่นแล้วก็คลุกใส่เครื่อง ปรุงค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
ใส่แครอทให้เป็นสีสันนะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป
ที่ไทยนะสามารถทำตามได้นะคะ ผลไม้ผักที่ไทยมีเยอะมากๆเลย แต่ว่าต้องใช้พริกป่นเกาหลีนะคะ ใช้พริกป่นไทยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพริกป่นเกาหลีจะมีความเผ็ดน้อยกว่าพริกป่นไทย ไปดูกันเลยค่ะ
ใส่พริก เกาหลีลงไป ใส่พริกเกาหลีลงไปนะคะ น้ำตาลลงไป ลงไป ผงชูรสลงไปเพื่อความอูมามิ ใส่แครอทด้วยแบบว่าให้มันเป็นสีสันนะคะ แล้วก็จะใส่ต้นหอมไปด้วยนิดนึง โอเค ประมาณนี้ สีพริกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ กรอบมาก
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เดี๋ยวหมิวจะเอาสูตรอาหารเกาหลีนะคะ มาแจกให้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าหมิวจะเอาเมนูอะไรมานำเสนออีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ